อยู่กับช่องนะดนเบสซ่านะครับ และวันนี้ก็อยู่กับน้อง
กล้าครับ
เอ่อน้องก้าเล่นให้วงอะไรเอ่ย
เล่นกับวง tillybirds ครับ วันนี้เอา Darkglass ANAGRAM ครับ
แกมของน้องก้า
ตรงนี้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีแผนว่าจะซื้อตัวนี้เลย
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งไปไปเจอพี่ดนเอาบอร์ดมาด้วย แล้วก็ให้ลองมันแบบเทียบกับก้อนได้แล้ว
อันดับแรกคือเราใช้เบส
อันนี้ใช้ Fodera หยินหยางครับ เอามาสองตัวอีกตัวนึงเป็น Fender Vintage สอง Jazz Bass
อือหือ
พอด้วยความเป็นแบบเป็น multi ตัวเนี้ยเราก็เลยชดเชยทุกอย่างให้มันต่อกันได้ เทียบเคียงกันได้ อะไรขาดก็เติมให้มันเท่ากันปรับเสร็จแล้วครับ
มีทั้งหมดสี่ preset มั้งถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
สามเสียงต่อ preset เนาะปรับไปสิบกว่าเสียงได้อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเบส
ใช่ครับผม
clean
ได้ครับ
หรือจะน้องก้าอยากโชว์ sound
เอาเสียง clean กันครับ พอเป็นภาคแตกนะครับ อยู่ใน preset เดียวกัน อันนี้ก็จะใช้เป็นแบบเสียงแตกอยู่กับเป็นถือว่าเป็นเสียงที่เป็น main ก็อย่างอันนี้เมื่อกี้ก็เป็นเพลงจากกันด้วยดี มันจะมีเสียงแตกเลี้ยงตลอดเวลา ก็จะใช้เป็น B บี ที เค
อืม
ที่พี่ดนออกแบบเสียงให้ก็ split ลงมาข้างล่างเป็นอีกหนึ่งลาย ข้างบนก็จะเป็นแอมเบกกี้เบสก็จำลองมาจาก ไอแอมเปครับ
ละกันใช่แล้วก็ใส่ อี คิว เข้าไปยกย่าน
ใช่ มี comp แล้วก็พอลงมาแถวล่างเสียงแตก บี ที เค แต่ว่าแอมเนี่ยก็จะมาลงกับอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้อุ่นแล้วก็ถูกใจ sound กับเพลงมากที่สุด
ใช่ครับ ลงกับเสียงแตกได้พอดีกว่า แอมเปกก็จะแยกเป็นเสียง clean ไป
อ่าฮะใช้สองหัวเหมือนสอง chain แต่ว่าสุดท้ายมา merge รวมกันเป็น chain เดียว
ใช่ครับ
ครับผม
ปุ่มหนึ่งเป็น fuzz
อืมตัวนี้จริงๆมันก็จำลองไปคล้ายๆ Big Muff มันจะต้องเป็นฝักใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนแบบชอบด้านนั้นแล้วด้วยตัวเพลงของน้องไงมองตัวนี้ออกเลยว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับมาใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่เลย บี ที เค แล้วก็ลดย่าน drive ลงให้มันแตกน้อยลงก็จะได้ย่านที่ต่างกัน
ครับ
ไม่ได้อัดเสียงดีๆนะเดี๋ยวลองฟังคร่าวๆดูแล้วกันอ่ะ
เมื่อกี้ก็เป็น fuzz ครับ ต่อไปเป็น บี ที เค ครับ ของ preset นี้ก็ครบและสามตัว
อ่า preset แรก preset ต่อไปมาดูสิ
เซตแรก ชื่อว่ามิว
Milk แปลว่า
ก็ใช้
นมแห่
<laughs> เฮ้มิวมิวนี่เวลาเจอฝุ่นเยอะๆใช่ไหมพี่
ไม่ใช่นั่นมันแมส อ่า milk มีอะไรบ้างอ่ะบอกบอกหน่อยเป็น
โอเค
fuzz
เป็น fuzz ครับ แล้วก็มีเรื่องของใช้พวก modulation แหละ มีคอรัสกับมี
อืม
flanger แล้วก็คุยกับพี่ดนว่า
อ่า
พอเราใช้ปามิวเนี่ย low มันบวกขึ้นมา พี่ดนก็เลย
อืมคัดย่านเอา
คัดย่านให้ครับโอเคก็จะประมาณนี้
อ่ะ
อ่าเป็นเพลงลู่วิ่งนะครับ ก็จะมีเสียง fuzz ด้วยแล้วก็มี flanger
อ่ะ นิดนึง
อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงเล่นนิ้ว
อืม finger
ใช่ finger พี่ดนไปเพิ่มของคอมเพรสเซอร์อยู่นี่อยู่นี่
จะออกชัด อืมให้อึบขึ้น
ใช่ครับ อย่างสมมุติเรากดแบงค์ที่เป็น pick เนี่ยครับ
ครับ
ค่ามันก็จะอีกค่าหนึ่ง
คอมเพรสเซอร์เพิ่มในการ release attack ขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่เร็วขึ้น ทุกอย่างเร็วขึ้น
แล้วก็ ratio อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อันนี้ทำให้มันหนึบขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ขอ comp เยอะๆเวลา slap เวลาป๊อปขึ้นมันจะได้แบบไม่โดดมาป๊อปอุ้ยแทงแก้วหู
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ preset นี้ก็หมดละ
ใช่ครับ
ตัวต่อไป
อ่า ตัวนี้พี่พี่ดนชอบมาก
อันนี้นำเสนอ
ก็จะคล้ายๆกับโทน main อันแรก แต่ว่าเพิ่ม อ่ะ เพิ่ม octave ครับ
เออโหยมันดูมีอะไรขึ้นน่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณพี่ดนเลย
เออจริงๆเพลงนี้แล้วน้องกล้าเปิดเพลงมาให้ฟังตัวเพลงมันมันไม่ได้มี synth กับ octave เยอะขนาดนั้นแต่เสียงในหัวมันมีก็เลยถามว่าเรามาลองเล่นกันดูไหมแล้วจับพี่จ๊อบมาช่วยดูว่าแบบจ๊อบพี่อยากได้ octave กับ synth ว่ะแล้วหลับหลับแล้วหลับแล้วนะนี่นี่เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
ตัดออกแล้วนะ
แล้วคือในเพลงมันรู้สึกว่าแบบมันมีลูกเล่นที่น่าเล่นว่ะเบสอะเราพอมีเวลาเราลองดูไหมปั้นดูไหม
มี octave pitch shifter อ่าก็คือเพิ่ม octave มาแล้วก็
เพิ่ม octave ลบไปสิบสอง
ใช่ฮะ
เออ
Graviton มันมันคือเหมือน auto valve
อ่า
พอพี่ดนเพิ่มย่าน octave ล่างลงมา แล้วก็พี่จ๊อบได้ยินว่ามันต้องสั่นๆหน่อย
อืม
ก็เลยแบบใช้ Graviton เป็น feel แบบ auto valve แล้ว
มันมีความความกระสันบางอย่างนิดๆอยู่ปลายๆ
สมมตินี่เสียงเบสหลักพี่
อ่า
มันลงกระทุ้งลงข้างล่าง แล้วสั่นอีกปึ้ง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 อ่ะ
อ่า ยังไม่จบแล้วก็เปลี่ยน verb ข้างหลังให้มันแบบ ให้มันฉ่ำให้มันว้าวขึ้นกว้างขึ้นหน่อย
หล่อมาก preset สุดท้าย
คือว่าตัวสุดท้ายเป็น
เป็นเรียกว่า Little Fud เป็น fuzz ที่ใช้กับเพลงคิดแต่ไม่ถึงนะ
อ๋อคือ คือตัวนี้ดีไซน์ fuzz มาตอนแรกแล้วคือเหมือนน้องชอบ บี ที เค มันก็จะเหลือตัวนี้ที่ยังไม่ได้เลือกมาใช้ แต่มันมีเพลงหนึ่งพอเปิดมาหูย น้องบอกอยากได้ บางๆหล่อๆนึกว่าต้องปั้นใหม่ก็คือเอาตัวนี้มาปั้นแทนแล้วก็ลดลดไดร์มัน เพลงอะไรรู้กันนะรู้กันนะเออเนี่ยปกติเพลงนี้ก็ใส่แต่อยู่แล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าแต่ก่อนต้องพึ่งที่หน้ามิกเซอร์ตอนนี้เราจะได้ฟังไปด้วยกันแล้ว
อืม อ่าโอเคมันเข้ามาที่ ear ด้วยเลยใช่ณเด่นนะเด่นก็กลับ
ใช่ ใช่วันนี้มาพร้อมกับพี่เด่นเลยครับ
นี่ยังอยู่นะเป็นไงครับณเด่น sound ดีไหมครับ ที่สุดครับ
ที่สุดนะป้ายยากันไปกันมา อ๋อแล้วก็
เออ
วันนี้ได้มาศาสดาซาว
อ่า
ชวนกันมากับพี่เด่นก็รู้สึกว่าบางทีไอเดียในจินตนาการเราก็จะมีประมาณนึงแต่พอมาที่เนี่ยได้พี่จ๊อบพี่ดนก็ได้ช่วยเปิดไอเดียว่ามันไปทางไหนได้อีก
เราก็พยายามหาวิธีแล้วก็ฟังฟังน้องมี reference มาเนาะแล้ว reference ที่เข้ามาก็พอเข้าทางด้วยทั้งณเด่นทั้งน้องก้านี่คือแบบเออพอเข้าใจเข้าใจ sound น้องว่าอยากได้อะไรแล้วก็เลยนำเสนอไป
สนุกมากครับ
นะ ได้ซาวที่ถูกใจเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกที
ได้ครับผม Tilly Birds
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอ
เฮ้ย ก้าทำอะไรอยู่ครับ
สองตอนนี้กำลังอ่ากำลังลงซีนของเบสอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นเบสสอง
เดี๋ยวเราไปดูน้องก้าวซาวกันนะครับ
คงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป แต่ไม่ถึง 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 เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครจะ กับเขาก็ไหมเธอ แต่พี่น้องพูดมาได้ไงตอนนี้ โอ้คนที่รู้ไหมมันไม่น่ารักหรือมันจะดีหรือมันจะดีหรือจะโดนเท มีคนแบบนี้ แล้วจะทำ ส่งเสียงให้น้องกล้าหน่อยได้ไหมครับ อ่ะ ผมพูดคำว่าสกูตเตอร์นะ ทุกคนร้องว่าเฟสนะ เดี๋ยวลองดูนะ สกูตเตอร์ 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 ขออย่างหนึ่งได้ไหม กอดคอคนข้างๆได้ไหม เพลงนี้ชื่อเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับ วันนี้เราเป็นเพื่อนกันครับ กอดคอกันไว้กอดคอกันไว้ ไม่ต้องอยู่ข้างหลังเลย ทุกคนคือเพื่อนกันนะครับ กอดคอกันกอดคอกัน และเตรียมเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะ One, two, three, ไป ดีมากมาแล้วไป Break it down. Take us home.
ฝากติดตามช่องศาสดาซาวด์ด้วยครับผมก็ปรับทั้งกีตาร์ทั้งเบสเลยครับผม
เป็นเกียรติจากท่านศาสดาให้มาช่วยเรื่อง sound bass เดี๋ยวเราจะทำคลิปไว้เยอะๆขึ้นแล้วกัน ถ้ามีอะไรน่าสนใจเนาะไปแล้วเนาะบ๊ายบายนะ
ครับผม
บ๊ายบายครับ